สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ พบกันอีกเช่นเคยวันนี้ก็ จะได้นำเสนอหุ้น นะครับ TTB ไทยธนชาตินะครับ จะได้ นำแนวทางของการทำ Arbitrage ค้ากำไรส่วนต่างมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นก็ ให้คำแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ ได้ซื้อถือลงทุนในหุ้น Syntec เมื่อ 5-6 วันที่แล้วที่ผมได้นำเสนอไปใน EP ที่ 181 นะครับ ตอนนั้นราคาอยู่ที่1บาท60 สตางค์วันนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาก็ บาท70นะครับขึ้นมาก็คือบวก10 สตางค์ หุ้นตัวนี้เขา ประกาศจ่ายปันผลนะครับ3 สตางค์ต่อหุ้น แต่ณวันนี้นะครับบวกขึ้นมาประมาณ10 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็คือขึ้นมา3เท่าของการจ่ายปันผลเลยแล้วนะครับ ก็เลยอย่างที่บอกเพื่อนๆไว้นะครับว่า ให้ซื้อถือลงทุน นะครับ ก่อนวันขึ้นเครื่องหมาย XD โดยที่ เรานั้นนะครับจะต้องออกก่อนวันที่1ตุลาก็คือ deadline ก็คือวันที่30กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็เป้าหมายกำไรก็ 3-5% อย่างเงี้ยเขาจ่ายปันผล ก็อยู่ที่ประมาณ 1.8% นะครับณราคาที่บาท60นะครับ 0.03เนี่ยเราหาร 1.6 นะครับ ก็เท่ากับคูณด้วย100เนี่ยเท่ากับเขาจ่ายปันผลอยู่ที่ 1.87% นะครับคราวนี้ณวันนี้นะครับราคาปรับตัวขึ้นมา10 สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยเพื่อนๆก็เอา10 สตางค์หารด้วย 1.6 นะครับ ก็คิดเป็นผลตอบแทนอยู่ที่ 6% นะครับฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่พอใจผลตอบแทนระดับ 3% 5% 6% นี้ก็ แนะนำให้ออกจากการลงทุนในหุ้น Syntec ได้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆมั่งคั่งร่ำรวยโชคดีโชคดีนะครับ อันนี้ก็เราก็ไปหุ้นตัวต่อไปเลยนะครับผมจะได้นำเสนอวิธีการทำ Arbitrage นะครับ นะครับ Arbitrage อันนี้ก็เป็น แนวทางของการค้ากำไรส่วนต่างนะครับ ค้ากำไรส่วนต่าง Arbitrage เนี่ย เราสามารถที่จะใช้2พอร์ตในการลงทุนนะครับเลือกพอร์ตใดพอร์ตหนึ่งขึ้นอยู่กับความสบายใจความพึงพอใจและความ มีประสบการณ์ทักษะของเพื่อนๆนะที่ทำแล้วได้ผลนะครับก็จะเป็นพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกก็คือพอร์ต พลังทวีของเงินทบต้นที่บอกว่าเราจัดสรรเงินออมในหุ้นลงทุนในหุ้น 50-60% เนี่ยพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับ เชิงรุกเนี่ยเราสามารถที่จะ ลงทุนแบบ Focus Investing ก็คือจัดหนักได้เลยนะครับ แล้วก็หรือเราอาจจะจัดสรรปันส่วนเป็นหลายๆไม้นะครับหลายๆครั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พอร์ตเก็งกำไรระยะสั้นนะครับพอร์ตเก็งกำไรระยะสั้นอันนี้ก็คือนำเสนอเพื่อนๆเป็น2แนวทางไว้นะครับ โดยที่เพื่อนๆตัดสินใจด้วยตนเองนะครับเราฝึกฝนของเราเองเราจะมีท่าไม้ตายในการทำกำไรในตลาดหุ้นเป็นของตัวเองนะครับ ไทยธนชาตินะครับ ก็ควบรวมกิจการกับ ไทยพาณิชย์อะไรนะ ทหารไทยกับ ธนชาตินะครับธนาคาร ก็ควบรวมกิจการกันนะครับ คราวนี้ก็ เราไปดูว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เราก็จะเห็นว่า ไทยธนชาตินั้นจ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับอยู่ที่6สตางค์ครึ่งนะครับขึ้น XD วันที่7ตุลาคม ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆนะครับมีเวลาลงทุนอยู่ประมาณ13วันนะครับ 12-13 วัน เราจะมีเวลาลงทุนอยู่ประมาณ 12-13 วันนะครับฉะนั้นกรอบระยะเวลาของการลงทุนของเราอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วราคาหุ้น TTB นะบนกระดานเทรดปิดวันนี้วันที่24เนี่ยอยู่ที่บาท94นะครับบาท94ฉะนั้นถ้า เพื่อนๆดูจากตรงนี้นะครับเขาจะปันผล6สตางค์นะครับ6สตางค์เนี่ยถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การจ่ายปันผล จะอยู่ที่3นะครับอยู่ที่ประมาณ 3% กว่าๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะคำนวณตามได้เลยนะครับ 0.065 หารด้วย 1.94 นะครับ คิดออกมาเป็นอัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 3.35% นะครับ 3.35% เนี่ย นะครับเป็นผลตอบแทนที่ได้จริงนะครับ ตามราคา1บาท94นะครับถ้าบาท95ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3% นะครับอันนี้ก็ นะครับเป็น ข่าวสารที่เรารับรู้แล้วก็เราสามารถที่จะนำมา ทำ Arbitrage ได้นะครับก็คือค้ากำไรส่วนต่างได้นะครับเราไปดูในส่วนของงบการเงินของบริษัทหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ TTB นะครับ TTB เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นธนาคารใช่ไหมครับ เป็นธนาคารเนี่ย4บรรทัดแรกเนี่ยก็คืองบดุลนะครับ งบดุลแข็งแกร่ง หรือไม่เราก็จะดูที่ นะครับ4บรรทัดนี้นะครับ DE นะครับ อัตราส่วนระหว่างหนี้สินรวมต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ถ้าเป็นธนาคารนะครับ หมวดธุรกิจ นะเงินทุนหลักทรัพย์ธนาคารอย่างเงี้ย DE ไม่ควรเกิน 8 เท่านะครับ ไม่ควรเกิน 8 เท่า อย่างตรงนี้ก็คือประมาณ 7 เท่านะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้นะครับ แล้วก็ เรื่องของทุนที่ออกชำระแล้วก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายนะครับ ก็คืออยู่ประมาณ 90,000 ต้นๆนะครับ อันนี้ก็คือประการที่ 1 ก็คือเรื่องของงบดุลก็โอเคนะครับ งบดุลถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ ต่อไปประการที่ 2 เราก็จะไปดูในเรื่องของรายได้ รายได้ของ บริษัทนี้นะครับ เราก็ดู 6 บรรทัดเนี้ยนะครับ 6 บรรทัดนี้เราดู 2 ข้อก็คือ 1 ก็คือรายได้ รายได้เนี่ย 80,000 ล้านนะครับ 80,000 ล้าน 90,000 กว่าล้านนะครับ อันนี้คือรายได้รวมนะครับ คราวนี้ เรามาดูเรื่องของ กำไรสุทธินะครับกำไรสุทธิก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านบาทนะครับ เห็นไหมครับ 2-3 ปีล่าสุดเนี่ยคือโตเลยนะครับ เป็น 14,000 ล้าน เป็น 18,000 ล้าน และปีนี้ 6 เดือนแรกนะครับ 6 เดือนแรกอยู่ที่ 10,600 กว่าล้านนะครับ ถ้าครบ นะครับ 12 เดือนนี้ก็ น่าจะมากกว่านี้นะครับ เราตีไว้สัก 20,000 ล้านนะครับ ก็หมายความว่า 3 ปีมาเนี้ยนะครับ โตแบบก้าวกระโดดพอสมควรเลยนะครับ ในระดับที่ว่าหมื่นล้านแล้วก็ขึ้นมานะครับ 30-40% เนี่ยนะครับ อันนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วคราวนี้พอเราดูเรื่องของรายได้และการเติบโตแล้วนะครับ ข้อที่4นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือเราดูเรื่องของผู้บริหารว่าผู้บริหารเนี่ยมีความรู้ความสามารถหรือไม่ เราก็ดู ROE นะครับ ผลตอบแทนที่ทำให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ย ถ้าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็บอกว่า 8% ขึ้นไปเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ก็ 3 ปีนี้ก็ต่ำ8ไปนิดหนึ่งนะครับ ส่วน 2 ปีล่าสุดเนี่ย 8% ขึ้นละ ถือว่าเข้าเกณฑ์การลงทุนได้เลยนะครับ แล้ว ดูผู้บริหารเนี่ยเราก็ดูไปถึงน้ำจิตน้ำใจของผู้บริหารด้วยก็คือมีการจ่ายปันผลหรือไม่ ปรากฏว่าเขาก็จ่ายปันผลนะอย่าง 5 ปีที่ผ่านมาจ่ายทุกปีนะครับ แล้ว นะครับจ่ายปันผลเนี่ย ถ้า 5 ปีนะครับมันเฉลี่ยแล้วไม่ถึง 5% นะครับเราก็จะไม่เอาเป็นพอร์ตเกษียณรวยนะครับมันก็เหลืออยู่ 2 พอร์ตก็คือพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกกับพอร์ตเก็งกำไรระยะสั้นนะครับแล้วคราวนี้เรื่องของ พอผ่านเกณฑ์เรื่องของผู้บริหารข้อที่4นะครับข้อที่3คือการเติบโตนะครับข้อที่2ก็คือรายได้เสถียรไหมนะครับรายได้เสถียรแล้วก็ข้อที่1ก็คืองบดุล แย่หรือเยี่ยมนะงบดุลก็เยี่ยมอยู่นะครับผ่านเกณฑ์ 4 เรื่องแล้วเราถึงจะมาประเมินราคาคือข้อที่ 5 นะครับ ราคานั้นเราก็จะดู 3 บรรทัดสุดท้าย เรื่องของปันผลนั้นถ้าเป็นพอร์ตเกษียณรวยไม่ผ่านนะครับแต่ถ้าเป็นพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกเนี่ย กับพอร์ตระยะสั้นถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับถ้าระดับ 5% ขึ้นไปถือว่าหุ้นถูกหมายถึงว่าณตอนนี้นะครับณปีปัจจุบันเนี่ยนะครับณราคาเนี่ยนะครับก็คือ ราคาถูกนะครับต่อไปเราดูบรรทัดเรื่องของ PBV นะครับบรรทัดตรงกลางนี้นะครับอันนี้ก็คือต่ำกว่า1นะครับหมายความว่าราคามีส่วนลดนะครับ มูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีเนี่ย2บาท41สตางค์แต่บนกระดานเทรดเนี่ยหุ้นเทรดกันอยู่ที่บาท94บาท95นะครับ ก็ถือว่ามีส่วนลด 19% นะครับมีส่วนลด 19% ถือว่าเป็นหุ้นถูกนะครับ PBV ก็ น่าสนใจนะครับส่วนของ PE นะครับ3ปีล่าสุดเนี่ยเฉลี่ยแล้วไม่เกิน15เท่าอันนี้ต่ำนะครับประมาณ10เท่านะครับประมาณ9เท่า10เท่าถ้าเฉลี่ย5ปีก็ไม่ถึง15เท่าอยู่ดีสรุปแล้วลงทุนได้นะครับฉะนั้นแล้วให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณตัดสินใจลงทุนด้วยตนเองนะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบหรือไม่นะครับ ถือว่าเป็นพอร์ตนะครับที่เราจัดสรรเงินลงทุนเป็นอย่างดีนะครับเราฝึกฝนนะครับท่าไม้ตายทำกำไรในตลาดหุ้นด้วยตนเองนะครับพึ่งลำแข้งพึ่งความรู้ความสามารถของตัวเองเราฝึกฝน ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนและพบเจอคนที่มี growth mindset นะครับกรอบความคิดที่เติบโต มากๆยิ่งๆขึ้นไปเจอสิ่งดีๆมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ